สวัสดีครับ สวัสดีจากเมืองประเทศจอร์เจียนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงเป็นวันแรกเพิ่งลงเครื่องนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 4:30นะครับ 4:30 4:50จะ 5 โมงแล้วนะครับ ในเมืองไทยก็คงจะประมาณ 1 ทุ่มจะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anti Aging by DrMas และก็ช่อง ดร.มาศนะครับ สัญญาณอาจจะอ่อนๆนิดนึง เพราะว่าใช้อินเทอร์เน็ตของโรงแรม มาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเอาล่ะนะครับ Your body is the best doctor ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดในโลกนะครับ มาเรียนรู้เพื่อทำความรู้จักกับเขา เพราะเราเชื่อว่าการที่ดูแลให้เขาแข็งแรง เขาจะเป็นคนที่ดูแลเซลล์ของเรา ป้องกันความเสื่อมเหี่ยวแก่หรือแม้แต่การเกิดมะเร็งนะครับ เพราะเราจะได้มีอายุที่ยืนยาวจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับเอาละนะครับ สวัสดีครับ โอ้มากันเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็มาคุยเล่นๆเนาะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมหัวข้ออะไรมากมาย แต่มีคำถามอันนึงซึ่งเพิ่งอ่าน แล้วก็มีคนตอบ มีคนถามได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตอบไปแล้วด้วยนะครับ ในคลิปเรื่องลดไขมันภาคที่2นะครับ มีคนถามว่าคุณหมอครับ ถ้าเอาผลไม้มาปั่นเป็นน้ำนะครับ แต่ไม่เติมอะไรทั้งสิ้นเลย ยังถือว่าโอเคไหมครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือหลายคนทำอย่างนี้บ้างไหมครับ มีผลไม้สดเนาะ คือผลไม้สดแล้วก็โอ้โหฟูมาก ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ นี่ลงเครื่องมาปุ๊บก็จัดข้าวของเสร็จสรรพปุ๊บ ก็นอนพักสักงีบหนึ่งแล้วก็มาล้างก่อนเลย เพราะเดี๋ยวรอไปทานข้าวนะครับ มีคนเนี่ยนะครับที่กินผักกินผลไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาปั่นเนาะ เอ๊ะ อันนี้สัญญาณภาพสัญญาณเสียงดีไหมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เต็มอยู่เนาะ ถ้าชัดก็ฝากบอกด้วยนะครับ เอาล่ะ มันมีผลไม้สกัดสดเนาะ คั้นเอากากออกนะครับ เอามาปั่นให้ละเอียดแล้วก็ทานนะครับ คือใน feeling ของผลไม้สดเนี่ยดีที่สุดอะผลไม้สดดีที่สุด แม้แต่ผลไม้สดที่ดีที่สุดเนี่ย ถ้าผลไม้สดนั้นเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะ ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับพวกที่มีน้ำตาลน้อยเนาะนะครับ ดังนั้นพวกที่มีน้ำตาลเยอะอย่างเช่นองุ่น อย่างเช่นทุเรียน อย่างเช่นมะม่วงสุกแบบนี้นะครับ ก็ไม่ควรทานเยอะมากเท่าไหร่ แต่พวกนี้ก็ยังถือว่าดีกว่านะครับ ดีกว่าเอาผลไม้เหล่านี้ไปสกัดทำเป็นน้ำถูกไหมน้ำผลไม้สดเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าควรอาจจะต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะครับ จะทานบ้างเป็นครั้งคราวไม่ว่าอะไรเลย แต่ถ้าทานบ่อยๆก็อาจจะทำให้โหลดของน้ำตาลมันสูงขึ้น คือปัญหาของน้ำตาลเนี่ยนะครับ ปัญหาของน้ำตาลมันอยู่ตรงที่ว่าความเร็วในการย่อยในการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยมันเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันสูงขึ้นเร็วมากเนี่ย นะครับมันก็จะกระตุ้นนะครับฮอร์โมนอินซูลินเพื่อให้เก็บน้ำตาลลง ไอ้เจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยนะครับคือตัวที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้เกิดการดื้ออินซูลินนะครับเกิดเบาหวานไขมันโรคอ้วนลงพุงในระยะยาวเมื่อเราเกิดดื้ออินซูลินเนาะ แล้วก็อินซูลินก็ทำให้เราเก็บ สะสมไขมันนะเพิ่มเป็นความอ้วนนะครับ และอินซูลินเนี่ยก็ก่อให้เกิดการอักเสบโอ้หลายขั้นตอนเลยนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าผลไม้สดๆเนี่ยนะครับผักผลไม้สดเนี่ยมันมีกากใยกากใยเนี่ยช่วยชะลอนะครับการดูดซึมน้ำตาลนะครับเข้าสู่กระแสเลือดทำให้มันค่อยๆขึ้นไปนะครับ ไม่ขึ้นไปเร็วมากเท่าไหร่นักนะเพราะฉะนั้นแล้วการทานผลไม้สดก็น่าจะดีกว่ากินน้ำผลไม้นะทีนี้คำถามที่ว่าเอาผลไม้มาปั่นแยกกากนะถ้าแยกกากออกไปนะครับมันก็เหมือนน้ำผลไม้นี่แหละนะครับซึ่งก็มี concept ที่บอกว่าดีอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้ามองในแง่ของปัญหาเรื่องของน้ำตาลที่มันเยอะนะครับ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับแล้วตัวน้ำผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสเนาะเจ้าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยนะครับจะต่างจากน้ำตาลทรายนะครับนะ ทั้งสองอันเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะครับแต่โมเลกุลของน้ำตาลฟรุกโตสนะครับซึ่งมันจะย่อยแล้วนะครับมันจะย่อยได้เป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับบวกกับน้ำตาลขอโทษน้ำตาลฟรุกโตสย่อยแล้วได้น้ำตาล ย่อยขอโทษทีย่อยแล้วได้น้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาล กาแลคโตสนะขอโทษแลคโตสกาแลคโตสคือน้ำตาลในนมนะครับซูกลูโคสนะครับซูโครสคือมึนละกลูโคสคือ ซูโครสคือกลูโคสบวกกับฟรุกโตสนะครับมึนเลยนะครับ ซูโครสคือน้ำตาลโมเลกุลคู่นะส่วนฟรุกโตสคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับเจ้าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยเป็นมาจากผลไม้นี่นะครับจะเป็นน้ำตาลที่นะครับ เปลี่ยน ครับไปเป็นคอเลสเตอรอลได้ง่ายนะครับได้เร็วที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับน้ำผลไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยควรจะเลี่ยงด้วยอ่ะกลับมาถึงคำถามที่ว่า ถ้าเราเอาผลไม้ไปปั่นให้ละเอียดโดยกากใยก็ยังอยู่แล้วเราไม่เติมน้ำเชื่อมไม่เติมอะไรเลย คือฟังดูเข้าท่านะครับฟังดูเข้าท่าแต่ก็มีคนบางคนก็ raise ประเด็นตรงที่ว่า ไอ้เจ้ากากใยเนี่ยนะครับ การที่ทำงานของกากใยอาหารที่มันอยู่ในผักผลไม้เนี่ย มันจะเป็นท่อนยาวๆเรานึกถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ถ้าเราเอากากใยพวกนี้มาปั่นให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากินง่ายไม่ต้องเคี้ยวแล้วกลืนง่ายแต่ว่าคุณสมบัติในความเป็นกากใยของมันในการทำงานในการดูดอาหารเนี่ยนะครับมันก็จะลดลงไปนะครับมันก็จะทำงานในการที่จะไอ้นี่ไม่ดีเนาะซึ่งต้องไปดูว่าเขามีการทดสอบในมุมมองอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะฟังดูมันก็อาจจะเป็นเหตุผลเป็นผลซึ่งกันและกันนะ เอาเป็นว่าฟังดูก็เข้าท่าดีแต่อย่างที่บอกแหละกินแบบสดๆเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับกินแบบสดๆเนี่ยน่าจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งซึ่งมีเคยอ่านเจอว่ามีคนพูดประเด็นนี้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เคยไปค้นดูว่ามีการศึกษาเดี๋ยวลองค้นเลยดูเลยก็ได้นะครับ พอดีตอนขึ้นเครื่องลงเครื่องระหว่างว่างก็นั่งอ่านคำถามไปแต่ยังไม่ได้search หาให้นะครับว่า ถ้าเอาไปปั่นนะครับ อ่า blender แล้วก็ โอเค อารูอ่านไทม์โอเคเดี๋ยวลองค้นดูนะว่า มีคนพูดถึงเรื่องว่า การปั่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แย่อะก็เป็นตามที่คิดจริงๆนะครับsmall คือประเด็นแต่ประเด็นตรงที่ว่า มันทำให้ผักผลไม้นั่นน่ะนะครับมันไปเจอกับออกซิเจนมากขึ้นอันนี้อีกประเด็นหนึ่งเนาะ นะครับ พอมันไปเจอกับออกซิเจนมากขึ้นเนี่ยนะครับออกซิเจนอาจจะทำให้ ตัว antioxidant นะครับ antioxidant ที่อยู่ในผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยมันถูก oxidize แล้วคุณค่าของสิ่งที่เป็น antioxidant อาจจะลดน้อยลงไปนะครับซึ่งยิ่งปั่นมากปั่นนานนะครับมันก็ยิ่ง mix ทำให้เกิดปฏิกิริยาพวกนี้มากยิ่งขึ้นนี่คือมีคน raise ประเด็นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ เขาบอกว่าใยอาหารไม่สูญเสียนะครับแต่มีคนพูดถึงเรื่องของเดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่ามีการทดสอบในเรื่องของใยอาหารนะครับ ในเรื่องของไฟเบอร์เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะ หาไปด้วยอ่านไปด้วยนะครับมีคนพูดถึงไหมนะครับ อ่า มันจะ เขาบอกว่า ณปัจจุบันนะการเอาผักผลไม้ไปปั่นเป็นสมูทตี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อไฟเบอร์ในผลไม้เท่าไหร่นะครับ นะครับเรื่องของไฟเบอร์มีคนพูดถึงแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานนะครับนะยังไม่มีหลักฐานว่า ไฟเบอร์จะถูกทำลายนะครับ Does blending destroy fiber เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ Fiber is one tough cookie can pass through the digestive tract โอเค But does blending impact of the fiber structure in any way? One study found มีการศึกษาครับที่พบว่าการปั่นพวก ข้าวนะข้าวโอ๊ตข้าวอะไรพวกนี้นะครับจะลดขนาดของไฟเบอร์ นะครับแล้วก็ทำให้เปลี่ยนนะครับการทำงานของไฟเบอร์เหล่านั้นอันแปลว่ามีการศึกษาแบบนี้จริงนะครับ คือไฟเบอร์ที่มันมีความยาวเนี่ยนะครับความสามารถในการอุ้มน้ำหรือในการดูดซับอะไรก็จะดีกว่านะครับ แต่เขาบอกว่า เสียกันนะ อาจจะมีผลต่อก้อนอุจจาระนะครับ ยังไม่ค่อยพูดถึงชัดเจนแต่มีการ raise ประเด็นเรื่องนี้ก็ต้องก็เก็บไว้คิดไว้นิดหนึ่งเนาะนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือเรื่องของการเอาไปปั่นแล้วไอ้ตัวมันเจอกับอากาศมากยิ่งขึ้นนะวิตามินที่มันเป็น antioxidant อะไรก็อาจจะลดลงโอ้คำถามมาเต็มเลยนะครับมีคนมาช่วยชีวิตเราละเพราะวันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีก็เอาคำถามมาตอบนะครับ สวัสดีคุณจัสวินเดอร์สวัสดีค่ะคุณชุษณีคุณระวิกรนะครับ คุณหมอเลือดกรุ๊ปอะไรเหรอคะ ทำ <laughs> ไมล่ะคะ ต้องร้องเป็นเพลงไหมกรุ๊ป A หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ใช่ไหมนะครับคุณไอรีนสวัสดีครับคุณมณีโชคสวัสดีครับคุณหมอหายไป เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยคิดถึงค่ะอ๋อ <laughs> พี่มณีโชคอะไม่ค่อยได้มาเนาะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ยพยายามจะไลฟ์ทุกๆวันเพราะบางทีงานก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาถึงภาพเสียงดีชัดโอเคคุณไอรีนสวัสดีครับคุณลวิกรสวัสดีครับคุณจิรนาสวัสดีครับคุณนฤมลสวัสดีครับคุณหมอหมอไปต่างประเทศยังสละเวลามาไลฟ์ขอบคุณค่ะชอบฟังค่ะได้ความรู้ดีๆไว้ดูแลสุขภาพอยากคุณหมอมาเล่าเรื่องวิตามินที่คุณหมอทานค่ะโอเคเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะคุณนฤมลลองไปเปิดลองไปฟังดูว่ามีหลักเกณฑ์ในการเลือกวิตามินยังไงรู้สึกมีไลฟ์นี้แล้วนะครับมีไลฟ์นี้แล้วนะครับคุณมิกกี้สวัสดีครับคุณสุพิญญาคุณลีฟคุณศักดิ์ใจ นะคุณสุขใจนะคุณพิมมี่คุณนวลอนงคุณไอรีนนะครับ คุณหมอน่าจะมึน <laughs> ใช่มึนนะครับเพราะว่าลงเครื่องมาแล้วก็ flight มันก็แบบว่านอนมั่งไม่ได้นอนมั่งนะครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ มาถึงตรงนี้นะครับ คุณสุวิญญาบอกว่าเดินทางไกลเหมือนคุณหมอง่วงนอนเลยก็ต้องมีบ้างเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นี่คือตอนเย็นนะครับจริงๆแล้วบ้านเราก็ 2-3 ทุ่มใช่ไหมครับก็ยังนอนไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องออกไปเจอแสงเจออะไรให้ปรับเวลาจริงๆแล้วที่นี่ก็ ช้ากว่าเมืองไทย3ชั่วโมงปรับเวลาไม่ยากเลยง่ายมากนะครับ มันก็นี่ก็ยังคือนอนแค่4ชั่วโมงอะแล้วก็ขึ้นเครื่องต่อเนื่องกันมาเนาะมันก็จะสภาพเป็นอย่างนี้แหละนะครับอันนี้ไลฟ์สดๆไงนะครับ คุณมณีโชติคุณหมอคะการนั่งสมาธิช่วยร่างกายสร้างภูมิต้านทานและมีกระบวนการของร่างกายในการรักษาโรคได้อย่างไรคะโอ้ งานในการศึกษาเรื่องสมาธิมีเยอะมากเลยนะครับแล้ว เวลาที่ การนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ ก็ต้องคิดอย่างหนึ่งว่า มันมีผลต่อการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองเนาะนะครับแล้วก็ลดความวิตกกังวล anxiety อะไรทั้งหลายนะครับซึ่งนะครับมันก็อธิบายได้หลายกลไกนะครับนะกลไกที่อธิบายได้ง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับฮอร์โมนความเครียดนะครับ ฮอร์โมนความเครียดคือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิคุ้มกันนะเพราะฉะนั้นเวลาที่นั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามเนี่ยฮอร์โมนพวกความเครียดก็จะลดลงนะครับแล้วก็อาจจะมีผลในการ boost นะครับภูมิต้านทานของเราได้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้น ยังมีผลอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นฮอร์โมนในด้านของฮอร์โมนดีๆทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็จะไปเสริมสมดุลของระบบประสาทเราเรียกว่า parasympathetic เนาะในขณะที่การที่เรา สมาธิสั้นหรือ anxiety หรือวิตกจริตหรืออดนอนหรืออะไรพวกนี้ระบบประสาท sympathetic จะทำงานเยอะมากยิ่งขึ้นเนาะนั่นก็คือคำอธิบายนะฮะโอเค แล้วก็ยังมีอีกหลายอันนะเท่าที่นึกได้ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ตอบคำถามสดเนาะไม่ได้เตรียมคุณพิมมี่ทานอาหารแบบไม่ทานคาร์โบไฮเดรตตามคุณหมอมาได้7วันได้ผลดีมากค่ะท้องยุบตัวเบาชอบชอบเดี๋ยวครบ1เดือนจะมาเล่าให้ฟังโอ้นะครับหลายคนไปทำตามกันเยอะแยะเลยนะดีใจด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองใช่ไหมนะครับแล้วก็ประหยัดนะครับบอกว่าประหยัดไหมคือจริงๆเราเลือกกินนะคือเราก็กินอาหารแบบเดิมอะเพียงแต่ว่าลดแป้งลงนะครับแล้วก็กินพวกกับมากยิ่งขึ้นนะซึ่งก็ ถ้าทำอาหารเองได้ก็จะดีนะเคยติดไว้แล้วว่าจะเล่าให้ฟังว่าอาหารในร้านอาหารในภัตตาคารในอาหารที่มันเป็น chain เป็นอะไรอย่างนี้นะครับที่เราเห็นกันคุ้นเคยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบที่คนละแบบกับที่เราทำในบ้านนะครับนะโอเคคุณไอรีนแป้งน้ำตาลจัดเป็นเชิงเดี่ยวเข้าสู่ร่างกายโดยตรงน้ำตาลจากผลไม้จัดเป็นเชิงซ้อนใช่ไหมครับใช่ น้ำตาลที่อยู่ในผักผลไม้ตามธรรมชาติเนี่ยนะครับก็เป็นมีใยอาหารนะเอาง่ายๆจะเรียกว่า complex carb นะแต่น้ำตาลที่มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้นเอาไปสกัดเอาไปขัดสีนะทำเป็นแป้งทำเป็นน้ำหวานทำเป็นน้ำตาลเนี่ยอันนี้จะเป็นเชิงเดี่ยวคือย่อยและดูดซึมได้เร็วนะนั่นคือเข้าใจถูกต้องนะครับนะ คุณออนจิลาบอกว่าสวัสดีคุณหมอจะทำ episode 4ลดไขมันภาค4เร็วๆนี้ไหมคะทำตามคุณหมอมาได้เกือบ1อาทิตย์ลดไป2กิโลไขมันลด 2% และมีความสุขมากๆไม่ยากเหมือนวิธีอื่นๆโอ้ดีใจจังเลยนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละเพราะตัวเองฟังมาแล้วก็ทำก่อนนะทำไปประมาณสัก เดือน2เดือนเนาะถึงมาไลฟ์นะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ เอามา เล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็มีคนทำตามก็รู้สึกว่าดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำภาค4ให้ภาค4จะเป็นอะไรดีล่ะนะครับคุณรัชนีกรคุณอภิญญาบอกว่าเป็นเบาหวานทานโปรตีนแบบชงแต่เป็นโปรตีนจากพืชค่ะโอเคนะครับคุณธิดาสวัสดีค่ะรายงานตัวค่ะคุณหมอคุณอางวรจักรถั่วบราซิลเพื่อให้ได้ซีลีเนียมจะกินได้วันละเท่าไหร่ครับพี่หมอ ก็ทานตามปกติเนาะทานอย่าไม่ต้องไปนั่งกินเยอะอะคือแม้แต่อาหาร ธรรมชาติเองอะนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะต้องนั่งกินอย่างเดียวเนาะ เราจะมานั่งกินไข่วันละ10ฟองอย่างงี้ใช่ไหมนั่งกินถั่วสัก5กิโลเพราะถั่วมีสารตัวนั้นตัวนู้นดีก็ไม่น่าจะใช่นะควรจะ balance นะกินแบบกระจายๆทั่วๆไปน่าจะปลอดภัยที่สุดอันหนึ่งคือในบางครั้งสารอาหารบางอย่างได้รับเยอะเยอะเกินไปอีกตัวหนึ่งขาดก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันที่2ถ้าเรากินจากแหล่งเดียวเดิมๆซ้ำๆถ้ามันมีสารเคมีปนเปื้อนเราก็รับตรงนี้เยอะมากยิ่งขึ้นเนาะมันก็มีหลายเหตุผลเพราะฉะนั้นการกิน balance เนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นได้ดีกว่านะครับแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยนะ คุณนุ้ยนุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะอยากไปจอร์เจียมากๆตามไปเที่ยวด้วยค่ะไม่ได้มาเที่ยวเลยวันนี้มาประชุมนะครับพรุ่งนี้จะเข้าประชุมแล้วนะครับวันนี้เพิ่งมาถึงตอนบ่าย 2แล้วก็นี่เก็บข้าวของในโรงแรมนั่งพักนิดหน่อยแล้วก็นี่ 5-6 โมงเดี๋ยวเขาจะไปทานข้าวกันแล้วนะครับก็ มานั่งไลฟ์เพราะว่าสัญญาว่าจะพยายามไลฟ์ได้ทุกวันวันนี้ก็แบบอีหลุกขลุกขลักหน่อยนะก็ให้อภัยกันไปนะครับ ประเทศจอร์เจียก็ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่เมืองไทยก็ต้องนั่งเครื่องบิน2ต่อเนาะอันนี้เขาก็บินจากกรุงเทพมาลงที่โดฮาโดฮาก็เป็นเมืองหลวงของ กาตาร์นะครับประเทศกาตาร์ประเทศกาตาร์จะติดอยู่กับดูไบนะครับนะจะบินจากกรุงเทพมาดูไบก็ได้นะครับ ไบก็เป็นเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ใช่ไหม UAE นะครับ มันจะเป็นประเทศติดกันนะครับเหมือนพม่ากับไทยอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็บินจากตรงเนี้ยนะครับกรุงเทพมาดูไบหรือมาโดฮาเนี่ยนะครับหรือกาตาร์เนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงนะครับเหมือนเราไปเกาหลีนะเวลาก็จะห่างกันจากเมืองไทยประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็บินจาก โดฮาหรือบินจากดูไบเนี่ยขึ้นไปที่จอร์เจียจะขึ้นไปทางเหนือนิดนึงนะ ก็เวลาจะห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเหมือนเราบินจากกรุงเทพแล้วก็ขึ้นไปทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาจะเหลือกว่า1ชั่วโมงนะครับมันตอนนี้ที่นี่จะห่างจากเมืองไทยประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็ใช้เวลาบินประมาณสัก3ชั่วโมงเศษๆนะครับจากโดฮาขึ้นมาที่จอร์เจียเนี่ยนะครับประเทศจอร์เจียเป็นประเทศเล็กๆแล้วก็มีประชากรเพียงแค่3ล้านคนทั้งประเทศเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตอนมาก็ จะไม่ได้แออัดมากเท่าไหร่แล้วก็ดูลงเครื่องที่สนามบินแบบ เมืองหลวงของเขาเนี่ยเหมือนสนามบินจังหวัดบ้านเราเลยนะครับเป็นแบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายด้วยนะครับยังไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเลยนะครับตอนนี้อยู่แต่ในโรงแรมนะครับโอเคเดี๋ยวจะพยายามเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังในแต่ละวันละกันนะครับคุณหมอครับค่าพาราไทรอยด์สูงมีผลต่อหัวใจไหมครับ พาราไทรอยด์คนละเรื่องกับไทรอยด์เนาะ พาราไทรอยด์จะเป็นต่อมที่อยู่ข้างหลังต่อมไทรอยด์สมมติว่านี่คือต่อมไทรอยด์นะมันจะเหมือนรูปปีกผีเสื้อนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วกันนะต่อมพาราไทรอยด์จะอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับนี่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายเม็ดถั่วเขียว4เม็ดนะครับตัวมันจะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนพาราไทรอยด์ซึ่งไปควบคุมสมดุลของแคลเซียมนะครับถ้า พาราไทรอยด์ สูงนะครับพาราไทรอยด์มีหน้าที่เพิ่มแคลเซียมในเลือดถ้าพาราไทรอยด์สูงจะทำให้แคลเซียมในเลือดสูงเกินไปนะครับแคลเซียมในเลือดที่สูงเกินไปก็มีผลเนาะเพราะแคลเซียมเนี่ยที่มันมีมากนะมันมีผลต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจอะไรพวกนี้ด้วยอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะครับแต่ว่าแคลเซียมที่มีสูงจนเกินไปก็เป็นพิษต่อเซลล์ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พาราไทรอยด์ที่สูงก็อาจจะทำให้ กระดูกเดี๋ยวก่อนนะ มีผลต่อกระดูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องการรักษาเขาน่าจะใช้วิธีการผ่าตัด นะครับพาราไทรอยด์สูงใช่ไหมไม่ใช่ไทรอยด์นะคุณลวิกรลองไปเช็คดูดีๆคนละค่าคนละตัวกันนะครับวันนี้มีใครมาคลานหลบกล้องด้านหลังเลย ครับ คุณปณิตาบอกว่าวัยทองมีอาการร้อนวูบกลางคืนเฟอริติน600กว่าค่ะ ถ้า มีอาการร้อนวูบ คือเฟอริตินเนี่ยคือธาตุเหล็กเนาะนะครับถ้ามันสูงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เวลาวัยทองแล้วผู้หญิงมักจะมีธาตุเหล็กเกินนะเพราะว่าช่วงที่เรา ช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยธาตุเหล็กที่เกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไปสร้างเป็นเลือดประจำเดือนนะครับหมายความว่า มีการเสียเลือดเสียประจำเดือนก็จะมีการเสียธาตุเหล็กใช่ไหมไม่ใช่ธาตุเหล็กที่ได้ก็จะต้องเอามาใช้ในการสร้างเลือดเพื่อชดเชยเพราะฉะนั้นในผู้หญิงเนี่ยมักมันจะไม่ค่อยขาดธาตุเหล็กเท่าไหร่มักจะไม่ค่อยมีธาตุเหล็กเกินเหมือนกับผู้ชายนะครับทีนี้พอเจ้าตัวหมดประจำเดือนนะไม่มีการสูญเสียเลือดแล้วเนี่ยอาหารที่มีธาตุเหล็กอยู่เท่าเดิมอาจจะทำให้สะสมและเกินได้ซึ่งเจอประจำเนาะนะครับอีกแหล่งหนึ่งที่ต้องเช็คคือว่าถ้าเรากินวิตามินเกลือแร่รวมด้วยแล้วในวิตามินเกลือแร่รวมนั้นมีธาตุเหล็กอยู่อาจจะต้องงดนะเพราะว่าบางทีกินอาหารปกติไม่น่าจะมีธาตุเหล็กเยอะอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะเนี่ยจะพบในพวกเครื่องในสัตว์พวกสัตว์เนื้อแดงอะไรพวกนี้ถ้าบริโภคทานเยอะด้วยก็อาจจะต้องระวังนะครับว่าธาตุเหล็กอาจจะเกินเวลาธาตุเหล็กที่มันเกินเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนาะในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการคือถ้าเกิดใครที่มีธาตุเหล็กเกินก็ไปบริจาคเลือดเท่านั้นเองนะครับมันก็จะทำให้เกิดการสร้างเลือดใหม่นะทีนี้อาการร้อนวูบวาบกลางคืนก็เป็นอาการวัยทองถ้ารับฮอร์โมนแล้วกลับมีประจำเดือนจะมีผลช่วยขับธาตุเหล็กด้วยไหมคะออกไปกินตอบไปแล้วพอดีนะครับหมอบอกธาตุเหล็กกินเกินเพราะหมดประจำเดือนไม่มีทางเอาธาตุเหล็กออกค่ะ มีการใช้สารคีเลตนะครับเขาเรียกเดฟลอสซามีนมั้งจำไม่ได้แต่ว่ามักจะใช้ในรายที่เป็นพิษในคนที่ธาตุเหล็กเกินแบบนี้เขาไม่เอามาใช้กันแต่วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือไปบริจาคเลือดนะครับบริจาคเลือดเป็นครั้งคราวแล้วก็ไม่ต้องเอาธาตุเหล็กจากสภากาชาดไทยเอามากินเนาะเพราะว่าเรามีเกินไงเราธาตุเหล็กก็จะถูกเอาไปสร้างเป็นเลือดเท่านั้นเองง่ายๆนะครับคุณปณิตาบอกดีใจฟังไลฟ์สดวันนี้คุณจากคุณหมอบ้างนะครับคุณสุกัญญาสวัสดีครับเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่าได้เวลาที่เขานัด นี่ 5:10 ต้องอาบน้ำแต่งตัวลงไปทานข้าวเย็นนะครับอากาศและอาหารของที่นั่นเป็นไงบ้างครับคุณหมอยังไม่ได้ชิมเลยแต่ว่าบนเครื่องมาเนี่ยมีคนบอกว่าอาหารเค็มก็ยอมรับว่าเค็มจริงๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็มาโชว์ในไลฟ์บ้างแล้วกันเนาะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายได้หน่อยนึงก็คือถ่ายบรรยากาศของสนามบินนะถ่ายบรรยากาศของสนามบินนี่นะครับตอนลงเครื่องให้ดูนะครับ นี่ให้ดูปึ๊บแป๊บหนึ่งนะ นี่ไปต้นคลิปก่อนนะเนี่ยลงเครื่องมาแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ นะเหมือนสนามบินบ้านเราไหมฮะ <laughs> เนี่ยครับมีแค่นี้เลยนะครับรางสายพานก็เล็กๆนี่นะครับพามาเที่ยวด้วยนี่อย่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะ แล้วก็ มาที่โรงแรมโรงแรมก็เป็นบรรยากาศแบบชิคๆนะตอนนี้อยู่ที่โรงแรม The Foxy Marriott นะเดี๋ยวให้ดูว่าโรงแรมนี้เป็นยังไงนะครับ ดีเลยถ่ายคลิปเก็บไว้ก็มาให้ดูนี่ข้างล่างของโรงแรมเนาะ นี่ข้างล่างของโรงแรมนี่นะครับ ดูสิฮะเป็นบาร์นะแล้วเคาน์เตอร์เช็คอินก็อยู่ที่บาร์นี่ทางขึ้นลิฟต์ครับแล้วก็มีโต๊ะสนุกด้วย นะครับ นะ ตอนที่เข้ามาเนี่ยร้อนนะแดดร้อนมากเลยเนี่ยแดดร้อนแต่ว่าเขาบอกตอนเย็นอากาศจะประมาณ 11-12 นี่อยากรู้เหมือนกันแต่ลงมาเนี่ยไม่ใช่ 11-12 แน่ลงมานี่คือเหมือนบ้านเราเลยนะครับร้อนพอสมควรเหมือนกันนะครับ คุณชลิกาอยากทำวิธีเดียวคุณหมอจะช่วยลด LDL ลงได้ไหมครับควบคุมยากจังเลยค่ะขอบคุณมากครับคุณชลิกาครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าทำไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยมันจะดึงไขมันมาเผาผลาญนะ LDL จะสูงคอเลสเตอรอลอาจจะสูงนะครับแต่สูงไม่เกิน300หรอกนะครับแต่ไตรกลีเซอไรด์จะต่ำดังนั้นลองดูนะครับว่า LDL ที่สูงของเราอะนะครับ ไตรกลีเซอไรด์มันสูงด้วยหรือเปล่าถ้าสูงด้วยแปลว่าต้องลดคาร์โบไฮเดรตแล้วล่ะนะครับแล้วถ้าเกิดกลัวมากนะครับก็อาจจะไปเจาะ LDL ดูคุณภาพของ LDL เขาเรียก oxidized LDL หรือว่าดู lipoprotein little a หรือว่าดู ขนาดของ LDL อะไรประมาณแบบนี้นะครับคุณเปียนวรัตน์สวัสดีค่ะคุณหมอที่นั่นใบไม้เปลี่ยนสีไหมครับดูปกติมากเลยนะครับอย่าง ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวยังร้อนอยู่นะครับเพราะว่าตอนเย็นอากาศจะเย็นลงเดี๋ยวจะออกไปสัมผัสแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปกินแบบ low carb จ้าไม่กินแบบ low carb จ้ายังกินเผือกนึ่ง 4-5 ชิ้น 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์เช้ากินน้ำมะนาว1แก้วแอปเปิ้ล1ไข่ต้ม 1-2 ฟองเผือกนึ่ง นะครับ แบบชอบแบบไหนก็ทำกันไปคุณนัทและนาตดีสวัสดีจาก US สวัสดีครับป้าขนมสวัสดีครับนี่วันนี้อยู่ใกล้ป้าขนมมากที่สุดแล้วนะ <laughs> นะครับแต่งตัวไปดินเนอร์สวยๆนะคะได้เลยครับแหมแต่แบบกลุ่มเล็กๆเองอ่ะจะต้องไปก็แต่งตัวธรรมดาบ้านเราดีกว่าขอบคุณค่ะคล้ายๆบ้านเรา นะครับใช่ขอบคุณมากค่ะมาไลฟ์สดมีความสุขในต่างแดนนะครับยินดีครับคุณมิกกี้นอนหลับฝันดียัง นี่ยังนี่ที่เมืองไทย2 ทุ่มที่นี่ยัง5 โมงเย็นอยู่ห่างกัน4 ชั่วโมงนะครับคุณเปียเหมือนสนามบินในเมืองเล็กๆที่อเมริกาใช่ใช่เหมือนเมืองเล็กๆนี่เมืองหลวงเขานะครับขอบคุณมากค่ะคุณหมอมีเวลานิดเดียวก็ยังมาให้ความรู้เอาล่ะประมาณนี้ละกันนะวันนี้ก้อมก้อมแก้มแก้มตอบคำถามนู่นนี่นั่นถูกบ้างผิดบ้างมั่วๆซั่วๆบ้างก็เบอร์เบอร์เออเออหน่อยนะครับเดี๋ยว มีหัวข้ออะไรจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันอีกละกันนะครับเอาล่ะวันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับตอนยังเบอร์อยู่เพิ่งลงเครื่องนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ Your Body is the best doctor ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดในโลกนะครับ Anti Aging by DrMas ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดกิ้งกิ้งกดมันทุกอย่างเลยนะครับแล้วอย่าลืมเลือกนะครับ ทั้งหมดเพื่อว่าเวลาไลฟ์สดจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาจะมาไลฟ์อีกประมาณช่วงเวลานี้แหละเพราะว่าคิดว่าประชุมคงจะเลิกเสร็จประมาณนี้อาจจะได้ประมาณแค่วันละครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ